เคยมีแฟนตอนเรียนเลย กี่คน ตั้งแต่เข้าหมอมามีแฟนไหม
ยังค่ะ
เขาบอกว่าหมอจะไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนคิดว่าจริงไหม
จริง หนูว่าเยอะอยู่เหมือนกัน มีอยู่แล้ว
มี มีเวลาให้แฟนไหม
ก็มีค่ะมีค่ะ
ตั้งแต่เข้ามามี
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีครับ ยังไม่มีครับ
คิดว่าจะมีเวลาให้แฟนไหม
อาจจะมี คิดว่ามีให้ได้แน่นอน
มีมีค่ะ มีแน่นอน มีได้แน่นอน รอเขาเข้ามาก่อน
อ่า
มีค่ะ ไม่มีค่ะ
แล้วเรามีเวลาให้แฟนไหมตอนเนี้ย
คิดว่ามี
อืม
เคยครับ คนคุยครับ
ไม่เคยก็ไม่เคย
คนคุย
คนเคยก็แปลว่าไม่เคย
เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
เคย มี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 
มีคนชอบบอกว่าแบบหมอจะไม่มีเวลา
ก็มีมันอยู่ที่การจัดการของเรา
มีแบ่งเวลายังไง
ไม่ต้องแบ่ง
เออเขาเป็นหมอเหมือนกันตอนนี้ก็มีคนเดิม
ด้วยกัน ด้วยกัน เนอะโอ้เคยค่ะ ไม่เคยค่ะสาวสนิทไม่เคยค่ะ มีอยู่ค่ะ ไม่เคยค่ะ
มีอยู่ครับมีครับ เคย
เป็นหมอมีเวลาให้แฟนไหม
มีครับเพราะว่าแฟนผมเยอะ
ตั้งแต่อยู่นี่ไม่มีค่ะ
ชอบหมอหรือไม่หมอ
ช่างหมอค่ะ ช่างหมอค่ะ
อ่า
มี
เรียนหมอมีมีไหม
มีค่ะ วันไหนไม่เวรก็เจอทุกวัน
เออ
วันนี้ไม่เวร
วันนี้ไม่เวรเดี๋ยวนี้ไม่เจอ ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มี ไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะ
อ๋อไปมา
อ๋อ มีแฟนไหมมีมีแฟน สรุปนะคะ มีแฟน 15 คน ไม่มีแฟน 15 คน ครึ่งครึ่งจ้า ส่วนใหญ่อะบอกว่าจริงๆ คือมีเวลาให้ด้วยนะ ชีวิตต้องมีความรัก ความรักมันเข้าไปได้กับทุกช่วงชีวิต.